แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วนะคะ แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรนะคะ เร่งโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเตือน หนึ่งจุดหก ล้านราย ขาดคุณสมบัติยึดคืน นายอุบลศักดิ์เตือนเกษตรกร หนึ่งจุดหก ล้านราย หากขาดคุณสมบัติสปก.ยึดคืนที่ดินทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมแค่เปลี่ยนชื่อ ไม่สามารถซื้อขายได้เหมือนนสสามแต่เข้าถึงเงินทุนได้มากกว่าธกสนะคะ ด้านนายธรรมนัสลุยปรับแก้กฎหมาย เร่งออกโฉนดฉบับแรกให้ทัน สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ นายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินได้ออกแถลงนโยบายรัฐบาลต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมาในคำแถลงดังกล่าวนะคะ มีนโยบายให้ประชาชนสามารถใช้ประโยชน์จากสินทรัพย์ เพื่อสร้างโอกาสในการมีอาชีพ รายได้และความมั่นคงในชีวิต โดยรัฐบาลจะเร่งดำเนินการให้ประชาชนมีสิทธิ์ในที่ดิน มีชีวิตที่มั่นคง พิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนด เพื่อให้สามารถนำไปต่อยอดให้เข้าถึงแหล่งทุน และนำมาพัฒนาที่ดินสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาวทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ในฐานะหน่วยงานผู้รับผิดชอบการบริหารจัดการที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดิน เป็นหน่วยงานสำคัญที่จะต้องพิจารณาเอกสารสิทธิ์การใช้ประโยชน์ให้เป็นโฉนดตามนโยบายของรัฐบาล เพื่อปรับปรุงสิทธิ์การถือครองที่ดินสปก.เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม นายอุบลศักดิ์บัวหลวงงามนะคะ กรรมการในคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือคปก.ได้อัปเดตว่าสปก.จะมีการร่างกฎหมาย สาม ฉบับ เพื่อยกระดับที่ดินสปก.ให้เป็นโฉนดที่ดินได้แก่ หนึ่ง ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการคัดเลือก และจัดที่ดินให้แก่เกษตรกร การโอนหรือตกทอดมรดกสิทธิ์การเช่า หรือเช่าซื้อและการจัดการทรัพย์สินและหนี้สินของเกษตรกรผู้ได้รับสิทธิที่ดิน สอง ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยการให้เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรผู้ได้รับที่ดิน จากการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปฏิบัติเกี่ยวกับการเข้าทำประโยชน์ในที่ดิน และ สาม ร่างระเบียบคปก.ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการ และเงื่อนไขให้กู้ยืมเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม แก่เกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะแก้ไขเพิ่มเติมความในข้อ หก และข้อ แปด ในวงเล็บ ห้า เพื่อรองรับสิทธิผู้ได้รับโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ให้สามารถกู้ยืมเงินกองทุนปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม ที่จะมีการรับฟังความคิดเห็นผู้ที่มีส่วนได้เสีย ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงที่ดินสิทธิสปก.สี่ศูนย์หนึ่ง เพื่อยกระดับให้เป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรมที่มีการถือครองทำประโยชน์เกิน ห้า ปีขึ้นไป มีเกษตรกรที่เข้าเงื่อนไข หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบ ราย มีเอกสารสิทธิ์รวม สองล้านสองแสน ห้าพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ฉบับนะคะ เนื้อที่รวม ยี่สิบสองล้านเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดจุดหกเจ็ด ไร่ ในกลุ่มนี้หากมีการจำหน่ายจ่ายโอนยกเว้นโอนโดยมรดก ทายาทโดยชอบธรรม หากตรวจสอบพบจะขาดคุณสมบัติตามกฎหมายสปก.ทันที ซึ่งสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง แค่เปลี่ยนชื่อเท่านั้น แต่ถ้าจะเป็นโฉนดจริงต้องแก้พระราชบัญญัติ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมปี สองพันห้าร้อยสิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยผ่านสภาถึงจะเป็นโฉนดที่ดินตามความที่คนทั่วไปเข้าใจ สอดคล้องกับนายฉลองชาติยังปักศรีผู้แทนเกษตรกรกรรมการในคปก.กล่าวว่าเป็นเพียงการเปลี่ยนชื่อแต่ยังใช้หลักการเดิม คือไม่ว่าจะทำนิติกรรมอะไรต้องไปขออนุญาตที่สปก.จังหวัดเท่านั้น ต่างกับโฉนดของกรมที่ดินเช่น นสสี่ นสสาม ที่สามารถซื้อขายและโอนกรรมสิทธิ์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยอำนาจสิทธิ์ขาดอยู่ที่เจ้าของที่ดิน แต่โฉนดเพื่อเกษตรกรรมสิทธิ์ยังคงเป็นสิทธิ์ยังคงเป็นของรัฐที่ให้สิทธิ์เกษตรกรอยู่ จะซื้อขายแบบโฉนดที่ดินทั่วไปไม่ได้ โดยจะให้อำนาจสปก.จังหวัดนั้นๆ โดยคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดหรือคปจ.เป็นผู้ยินยอม แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็โยนเรื่องมาที่คปก.ที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธานจะให้ความเห็นชอบ สรุปง่ายๆก็คือแค่เปลี่ยนชื่อแล้วสามารถนำที่ดินเข้าจำนองขอสินเชื่อได้มากกว่าธกส.แต่สถาบันการเงินอื่นจะให้สินเชื่อด้วยหรือไม่ ต้องรอดูว่าหากเปลี่ยนชื่อเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม แล้วจะให้กู้หรือไม่ ส่วนตราครุฑสีเขียวที่จะเป็นตราโฉนดที่ดินสปก.ตนได้ท้วงติงในที่ประชุมว่าจะไม่ซ้ำซ้อนกับตราโฉนดของกรมที่ดินร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งหลังเป็นประธานการประชุมคปก.ครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ว่าการเปลี่ยนเอกสารสิทธิ์สปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เพื่อยกระดับเป็นโฉนดที่ดินเพื่อเกษตรกรรมตามกฎหมาย ว่าด้วยการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.เป็นไปตามกรอบระยะเวลาขับเคลื่อนและปรับปรุงกฎหมายตามโรดแมปโฉนดเพื่อเกษตรกรรม เพื่อให้มีผลบังคับใช้ทันภายใน สิบห้า ธันวาคม หกหก และจะเริ่มแจกโฉนดเพื่อเกษตรกรรมฉบับแรก ให้ทันภายในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสัญลักษณ์ครุฑสีเขียวสำหรับโฉนดเพื่อเกษตรกรรมหมายความถึงหนังสือแสดงสิทธิ์ที่สปก.ออกให้แก่เกษตรกรที่ได้รับการจัดให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินเขตปฏิรูปที่ดินตามหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน สามารถจำนองสิทธิ์ได้ ยกตัวอย่างกรมธนารักษ์ให้สิทธิ์การเช่าจำนองได้ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ไม่ต่างจากสปก.ที่จะเปลี่ยนเป็นโฉนดเพื่อเกษตรกรรม ซึ่งภายใต้การกำกับดูแลของสปก.
ซึ่งต่อไปจะเห็นว่าการกำกับดูแลพื้นที่ดินจะมีการบริหารที่ดิน สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง สอง โฉนดที่ดินสปกซื้อที่ดินมาและให้ประชาชน เกษตรกรเช่าซื้อในราคาถูกโดยเป็นโฉนดอยู่แล้ว เป็นงบประมาณที่รัฐบาลจัดสรรมาให้ และ สาม โฉนดเพื่อเกษตรกรรม ที่เมื่อยกระดับแล้วไม่อยากให้เปลี่ยนมือทันที อัปเดตนะคะ เร่งโฉนดเพื่อเกษตรกรรมเตือน พี่น้องเกษตรกร หนึ่งจุดหก ล้านราย หากขาดคุณสมบัติยึดคืนทันที